สวัสดีทุกคนผมใครก็ไม่รู้ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับรัฐขุนศึกในรัสเซีย ที่นำโดยแก๊งอาชญากรและกองโจร รัฐขุนศึกนั้นมีชื่อว่า Thief Territory of Yugra นั่นเอง Yugra เป็นรัฐขุนศึกของรัสเซียที่ตั้งอยู่ในไซบีเรียตะวันตก มีพรมแดนติดกับวอกูตาทางทิศเหนือ ติดกับฟรีเอเวเตอร์ทางทิศตะวันออก ติดกับซาราโตสและเซเวสลอฟทางทิศใต้ และ West Russian Revolutionary Front กับ Order of Saint George ทางทิศตะวันตก Yugra ก่อตั้งขึ้นหลังจากการหลบหนีของแก๊งอาชญากรโวลีบิซาโคนีจากวอกูตากุลัตทางทิศเหนือ การปฏิเสธที่จะฝ่าฝืนประมวลกฎหมายอาญาและให้ความร่วมมือกับผู้คุมหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต จึงเกิดการปะทะกันอย่างรุนแรง ก่อนที่แก๊งซึ่งตอนนี้นำโดยมาเฟียชาวจอร์เจีย จาบา ริโอเซรินี ซึ่งหลบหนีและไปพบอาชญากรที่ยึดดินแดน Yugra รัฐแห่งนี้ได้กลายเป็นดินแดนที่ไร้กฎหมาย ปกครองโดยกลุ่มอาชญากร และพิสูจน์แล้วว่าเป็นศูนย์กลางที่สำคัญสำหรับตลาดมืด ธงของพวกเขามีสัญลักษณ์สองสัญลักษณ์ที่มักเกี่ยวข้องกับมาเฟียรัสเซีย คือดาวแล้วก็แมว Yugra เป็นรัฐที่มีความสัมพันธ์อันดีกับสตราโตส โดยได้ทำข้อตกลงเพื่อการคุ้มครองเพื่อแลกกับอาวุธจากอาณาจักรการค้าของดราโกนอฟ ซึ่งสร้างความผิดหวังให้กับผู้คนที่อยู่ในลำดับชั้นทางอาญา ที่มองว่านี่เป็นการทรยศต่อประมวลกฎหมายที่ Yugra ก่อตั้งขึ้นในตอนแรก แม้จะประสบความสำเร็จในเป้าหมายเบื้องต้น แต่กองกำลังที่ภักดีต่อรัฐบาลกุลัตของวอกูตาได้ผลักดันรัฐอาชญากรออกจากชายฝั่งอาร์กติกรอบๆวอกูตา ซึ่งนำไปสู่การเลือกยูโกสเป็นเมืองหลวง สำหรับประวัติของ Yugra ก็มีแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ผมมีข่าวจะมาแจ้ง คืออีกไม่กี่วัน ผมก็ได้ไปเรียนแล้ว และแน่นอน คลิปมันจะออกมาช้ามาก ปกติมันก็ช้าอยู่แล้วแหละ ก็นั่นแหละกับข่าวที่ผมจะมาแจ้ง ก็มีแค่นี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บาย